มาต่อกันใน EP ที่ 6 ในที่สุด หลังจากเดินวนอยู่ 1 ปี 12 ปี บริเวณ พื้นที่ดินคล้ายๆกายกอย พื้นที่ก้อนหินหรือดินวัตถุดิบธาตุดิน ในที่สุดเราก็เจอบอสวัตถุดิบชิ้นสุดท้ายหวังว่ามันจะ drop ในที่สุดก็เจอหลังจาก เดินวนอยู่ตั้งนาน ในที่สุดเราก็จะได้เลื่อนขั้น จะได้ไปหรือเปล่า แล้ว ดูด้วยว่ามันจะ drop หวังว่ามันจะ drop กำลังพี่น้องเรา มันเป็นข้อพิพาท ตรงนี้กัน เลย เอาค่ารักมาสูงอัตราการดอกของดีๆมันก็สูงด้วย มันก็ทำให้ได้ของดีสูง หวังว่ามันจะ drop หลังจากตามหามา ลูกน้องขวาง เดินทุกฝีก้าว ก็เจอน้อง เพื่ออัปเกรดคัมภีร์ ให้คัมภีร์ สู้ บอส ได้ ถึงแพ้บอสนกฟีนิกซ์ก็ไม่เป็นไร แต่อยากชนะมากกว่า จะได้ไปเจอ ในที่สุด ก็เจอ โอ้ย ไม่ drop drop ไม่ drop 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 ด้วย หรือว่ามันปรับ drop 100% แต่มันจะใช่เหรอ เหมือนมันไม่ใช่ เฮ้ย วัตถุดิบชิ้นสุดท้ายมันหายากหาเย็นจริงๆ drop แต่ไม่ใช่ของที่เราต้องการ มันสำหรับเลื่อนขั้นอื่น ได้กระดูกน้ำแข็ง โอ้ย drop ทั้งที จริงไม่นาน ต้องไปหาบอส เวลาประลองยุทธหรือ เราฝึกฝน เราสามารถไปฝึกฝนกับคนอื่นก็ได้ NPC ตัวอื่น เก่งเกิน จุก ดาบของเราทะลุกำแพง มันก็ทะลุได้ แต่ฝ่ามือปกติมันไม่สามารถทะลุได้ กระบี่ของเราสามารถทะลุได้ กระบี่มี2รูปแบบ มันมีกระบี่ที่ อันจิ๋วแต่เร็วกว่า กระบี่สีทองอันจิ๋วเป็นวิชาเร็วกว่าเยอะเลย อันนี้มันกระบี่ ใหญ่ ช้ากว่าแต่ก็แรง โอเค เราจะรีบเข้าเมือง เลี้ยงเหล้า คนในเมือง <laughs> อันนี้ซื้อกินเอง ไหนดูสิ หลังจากได้วัตถุดิบมา ครบไหมเอ่ย มี บวก อยากจะใช้มากเลย โอ้ย ได้ของซ้ำ ขาดของชิ้นเดียว ได้ซ้ำอีกอันหนึ่ง โอ้ เซ็ง ของนะชิ้นเดียวกันทำไมมันไม่รวมกัน ลูกแก้ว น่าจะทำรวมกัน โอ้ย ไปดูแบบเลื่อนขั้นสิ มันต้องใช้ ไม่ใช่ เราต้องการเจ้าสิ่งนี้ ไม่ดรอปสิ่งอื่นมาแทน เหมือนกัน ใช้น้อยมาก ใช้วัตถุดิบน้อยกว่า ใช้แค่1อัน ถ้าจะเลื่อนขั้นก็เลื่อนได้เลย อยากได้ skill หรือ stat เทพๆก็ต้องค้นหา drop ทั้งที ไม่ drop ของดีให้ตาย ทำไมถึงไม่ drop ของดีอ้าวบอสอีกตัวหนึ่งโอ้โชคดีโชคดี หวังว่าตัวนี้จะ drop สิ่งที่เราต้องการ drop ไหม ของที่เราต้องการ ไม่ drop อีกแก ให้มาทำไมเนี่ยต้อง3อันแล้วโอ้ยเนาะ ให้ตายเหอะ3อันแล้วไม่ drop เลย ให้บัวเพลิงมาทำไม โอ้โห ตี3ตัว2ตัว ไม่โผล่เลย ไปภูเขาไฟดูสิ ไม่โผล่เลย ตี2ตัว ไม่ drop ด้วย ไปจุด เจอจุดนี้ก่อนแล้วกัน เดินมาดูบอสต้นไม้ ไม่เกิด มันอาจจะ ไปดูบอสน้ำตัวนี้ ว่าจะเกิดไหม ปัญหาก็คือมัน NPC ตั้ง หลายพันตัว แต่ละตัวก็หาวัตถุดิบอัปเกรดตัวเองบางครั้งมันก็มาแย่งบอส ถ้าเราไปไม่ทัน ไม่มี EP นี้ก็เหงาอีกแก ไม่ได้อะไรเลย EP นี้ ได้แต่ของที่ไม่จำเป็น ได้มาทำไมไม่รู้เยอะแยะ แค่อันนั้นก็ได้โอ้โห จบแล้ว เอาเถอะ ในเมื่อไม่เจอ เดี๋ยวก็หาใหม่ EP หน้า ไอตัวนี้ <laughs> ฉันรออยู่นะ นกเพลิงฟีนิกซ์ นกเพลิงฟีนิกซ์ฉันรออยู่นะ อยากจะตอบให้มันจบๆไปเลย อะไรหากวันหนึ่ง อาจารย์ของคุณเริ่มปกครองด้วยความกลัว แม้เขาเคยใจดีกับคุณมาก่อน คุณทำหน้าที่ของคุณและต่อสู้กับเขา คุณจะจงรักภักดีช่วยเหลือเขา จะจงรักภักดีหรือจะช่วยเหลือเขา เมื่ออาจารย์อยู่ เข้าสู่ทางชั่วร้าย ทำหน้าที่ของทางโลก พยายามเอาชนะเขา เข้าข้างเขาด้วยความภักดีเอาชนะเขา และฆ่าตัวตายเพราะทำผิด หน้าที่ เพื่อจงรักภักดี มาเป็นฤาษีและออกห่างจากภาวะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ตอบนี้ไปแล้วกัน ฆ่าอาจารย์เสร็จฆ่าตัวตายตาม ศิษย์เนรคุณ การเพาะปลูกที่ยืดหยุ่นมีเวลาแต่คุณมีเวลาแค่3 ปีเท่านั้นที่คุณจะมีชีวิตอยู่คุณจะอดทน หรือยอมแพ้และใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานอดทนสิ ถ้าปลูกพลังสำเร็จ อายุมันก็จะยืดไปอีก สมาชิกในครอบครัว นะคำถามเดิม สมาชิกในครอบครัวที่คุณรักตกไปเลย แต่คุณสามารถช่วยได้1คนเท่านั้นคุณจะช่วยอันไหน ช่วยครอบครัว ช่วยทั้งคู่ Achievement ปลด Achievement ปลด Achievement พวกคาถามันแรงจังวะ ติดตามเลยอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยไม่เช้าสักที จะดวลกันไม่จบเลยนะไง คืนเดียวมีคนท้าประลองถึง2คน หรือจะ3ถ้ามาท้าตอนเลื่อนขั้นแล้วก็ว่าไปอย่าง ถ้าเล่นแบบ hard นี่จะเอาแบบปลดปลุกพลังแบบง่ายๆเลย จะปลุกพลังแบบง่ายๆเลย เข้าไปที่คลัง กระเทียมกระเทียม กระเทียมกระเทียมกระเทียมอยู่นี่ ของ ฝา บัวหิมะ บัวเพลิง สามันละ บอสตัวไหนมันก็ drop เหมือนกันแต่ว่ามันจะสุ่ม drop ของ เอาจริงเลื่อนขั้นเลยก็ได้นะ อยากเลื่อนขั้นเลย ถ้าเลื่อนขั้นเลยก็เสร็จเลย โอ้ยมันต้องเลื่อนขั้นก่อนถึงจะกินได้ ถ้าเลื่อนขั้นแบบ easy easy มันก็ easy เลยไหม หรือว่าจะรออีก hard หนึ่ง เลื่อนขั้นแบบ easy easy ไปเลยจบแป๊บเดียว ของมีครบหมดเลยทุกอย่าง เลื่อนขั้นแบบ easy easy มันถึงจะง่าย ของชิ้นเดียวเลื่อนขั้นได้ของดีก็ดีไม่ดีก็ได้ skill ไม่ดีก็ไม่เป็นไร แต่มันจะทำให้เกมเดินหน้าได้เร็วขึ้น ทำไมดาบแดงมันออกมา ตอน ก็ว่า ทำไมถึงไม่แรงโหเจอกัน EP หน้า บาย